ในขณะนี้นะคะนายกรัฐมนตรีค่ะได้เตรียมประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตกรุงเทพมหานครนะคะเบื้องต้นได้มีการสันนิษฐานค่ะว่าการแพร่ระบาดในครั้งนี้อาจมีต้นตอมาจากมหาวิทยาลัยนวัตกรรมเกียรติพัฒน์ค่ะ
ฮัลโหลนิ้ง นิ้งอยู่ไหนอะ
หนูติดอยู่ในคณะค่ะหนูติดต่อน้องไม่ได้อะ
พวกมันอยู่กันเต็มไปหมดเลยอะเราจะออกไปได้ไงอะ
เราต้องรวมคนให้ได้มากที่สุดแล้วไปขอความช่วยเหลือทีเดียว
ไม่มีใครมาหรอกเหลือแค่พวกเรานี่แหละที่รอดอะ
นิ้งกับนนท์ติดอยู่ในนั้น
คุณต้องทำใจนะ
ส่งคนเข้าไป
ไม่มีใครรอดแล้ว
บ้านเราอยู่ห่างจากเขตนี้มากแม่จะไม่เป็นไร
ในข่าวเขาบอกว่ามันลามไปทั่วเลยอะทหารก็เอาไม่อยู่
แต่มันเกิดขึ้นจริงอะมึงคิดดูดิ
นี่มึงไม่ตื่นเต้นอยู่ใช่ไหม
มึงว่าพวกเฮียเนี่ยมันใช่ Zombie จริงๆปะวะ
เหมือนพวกมันเข้าไปออกันอยู่แต่ตรงที่มีแสงเลยอะ
ชื่ออะไรวะพวกมันกำลังเดินกันไปไหนอะ
เฮ้ยเอก
ตอนนี้โลกแตกแล้ว แต่กูกับมึงยังต้องอยู่ด้วยกันอีกนานถ้ามึงยังตอแหลใส่กันว่าแคร์คนนี้ทั้งที่ทำเพื่ออีกคนอะ ชีวิตพวกกูอีกสิบคนกลายเป็นเอ็กซ์ต้าไปเลย ซึ่งกูไม่ยอม
ถ้าพี่พูดอีกคำเดียวนนท์จะฆ่าพี่
วิ่ง แล้วมึงกลัวอะไรสัตว์
นี่พวกแกทำอะไรกันอะ
เรากำลังจะส่งให้เพื่อนเราไปตายเพื่อเช็ดขี้ให้ไอ้เฮียนั่นพวกมึงไม่ทำเฮียอะไรอยู่วะ
เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอพูดอะไรไปอ่ะถ้าคนพวกนั้นพา Zombie มาด้วยอ่ะ
เลิกพูดสักทีเถอะซาน
แต่ถ้าจะต้องให้รู้ทุกอย่างก่อนทำเฮียสักอย่างนะ พวกมึงมีเวลามาก
แต่ถ้าใครคิดว่าปืนพวกนี้ช่วยอะไรพวกมึงได้กูบอกไว้เลยว่าไม่ใช่กระสุนแค่นัดเดียว อาจเรียกพวก Zombie มาเป็นร้อยเลยก็ได้
รู้ได้ไง มึงเคยแล้วเหรอ
อยากลองปะล่ะ
พวกเราตายกันหมดแน่
เขาบอกมหาลัยเราเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดแม่งไม่มีใครติดใจเรื่องนี้เลยเหรอวะ
ทำไมเราไม่ปิดปากเธอกับลูกให้มันจบๆไป
เพราะท่านหาคนที่เก่งแล้วก็เชื่องเท่านี้ไม่ได้อีกแล้วไหมคะ
แล้วเรื่องนี้แม่งบอกใครไม่ได้ด้วยเพราะแม่งเสือกเป็นโครงการลับของเทวดาเราควรยอมเป็นพวกเดียวกับ Zombie ให้แม่งจบ
เอกสารตรงเนี้ยมันอาจจะช่วยแก้ไขเรื่องราวที่เฮี้ยนี้ก็ได้ มันอาจจะมีค่ามากกว่าชีวิตพวกเราทั้งหมดตรงนี้ก็ได้
ผมภาวนาขอให้คุณมีอำนาจมากพอที่จะสาวไปถึงต้นตอได้ เพราะตัวละครที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องทั้งหมดเนี่ย เป็นคนที่มีอิทธิพลมากกว่าคุณแน่นอน
I'm still alive.